เอาแล้วจังว่าคันสาธุ สาธุ สาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่นหอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จงมาสาธุเด้อผู้ขายลำมือนี้จงมาปกมาบาง จงมากลาง มาเลือมยามลำร้อง โอ้ย
ยามลำร้องให้มันสุดลง ร้องให้มันสุดลงทั้งล่าง
ยามลำ
ยามลำร้อง
ร้อง
โอ้ย
โอ้ย ละนอ พระคุณ เอ๋ย และแม่นว่าคุณนายข้าสาธุเด้อค่ะจังย่อมือไหวคุณครูสอนสั่ง
มือไหวคุณครูสอนสั่ง
คุณครูบาสารนออาจารย์ข้าจะยกใส่กับวินไหววางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์อปองขออาจารย์สังไว้เติมต่างเติมแถมขอนั้นแล้วคอยแนมนำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอ เด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยามบอกอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงมงคลมานี่คณะหน้าหน่อยใหญ่ไผได้ยินเกาย่องข้างโอ้นำคอนั้นแล้วคอยจำใจหนอกถนอมคุณเพียนพางบางทีเด้อบางทีเด็กนุ่มน้อยสาวแสแก่สมคอนั้นแล้วคอยจี้กระจอดนั่นลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อ
ใจน้องน้องคุณเพียนพาง ฟังเสียงตัวมือ
นั่นเด้อคุณพระสงฆ์องค์การนิมุสามเณรน้อยมาคอยลิ้นอย่าไปเตรียมตู่ทุกทีในเด้อพอเด้อแม่ในคณะมือนี่ที่ลำแย่งแข่งขันขุดหนักหนังง่วนอยู่ในดินอีกคุณสินนิสนาคุณทำเวทมนต์กลตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมโตทุกสิ่งปิงคราพระเจ้าทางเหงาอรหันต์ไหวทุกสั่นคุณพ่อบิดา
ไปทุกสั้นคุณพ่อบิดา
คุณครูบาสารนาจัวเน่นมูเทนยื้อทางละภาษยามผู้นั่นเวสภูมิเป็นไงมือนี้เด้อข้าประดับดอกไม้บูชาไว้กันทำทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์เผยมหานิมิตทั้งต้นโตค่ะคุณครูบาสารนาคุณอ คุณอขอให้นำมาซอยใหญ่โตตำต้อยถอยหลาทาเสียทาเสียไอ้ถอยหลา ทาเสีย
อืม อัน หนูนั่น ผิดอย่างเดียวลูกหนูฟ้าวรวบคำนะก่อนโพดเห็นบ่แม่ตบมือปั๊บให้มันลงห้องแม่นบ่ เออแต่หนูมีแต่สิไปนะลูกฟ้าว รวบคำเร็วโพดพยายามให้มันลงห้องเร็วๆ สลัดเนาะ <laughs> เอาอีกวันนี้
และแม่นว่า